อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 563 กลุ่มฮงรีบุกลอบโจมตี แน่นอนว่าทั้ง 47 ตระกูลที่สามารถตกลงร่วมมือกับฉินเฟิง ต่างก้าวเข้ามาแสดงความยินดีกับเขา แต่ในตอนนั้นเองอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงพลันสั่นไหว พอกวาดตามองข้อความที่ถูกส่งมาสีหน้าของฉินเฟิงกลายเป็นมืดมนทันที นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉินเฟิงแสดงสีหน้าเช่นนี้ ผู้คนโดยรอบต่างสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันน่าหวาดกลัว เห็นได้ชัดว่าช่วงเวลานี้ฉินเฟิงกำลังลุกโชนด้วยความโกรธ ขออภัยทุกท่านพอดีผมมีธุระต้องไปจัดการเชิญทุกท่านทำตัวตามสบาย สิ้นเสียงฉินเฟิงก็แยกตัวเดินตรงมายังมุมหนึ่งของงานเลี้ยง โทรเรียกไปหลีจากนั้นภายใต้สายตาของผู้คนจำนวนมาก เขาได้เปิดตัวเชื่อมมิติทันที ฉินเฟิงเดินทางกลับไปยังเฟิงหลี โดยไม่กล่าวอธิบายใดๆแก่ตัวตนทรงอำนาจของเมืองหลวงมังกร ฉินเฟิงหายวับไปปรากฏกายในเมืองเฟิงหลี รัฐทะเลเหนือ ตัวเชื่อมมิติได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้ตั้งนานแล้ว ดังนั้นไม่สำคัญว่ามันจะถูกใช้งานต่อหน้าผู้คนหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาต้องกลับไปให้เร็วที่สุด รีบไปดีกว่า ฉินเฟิงไม่ได้ให้ไปหลีใช้ teleport เพราะมันไม่จำเป็นโครงสร้างของเมืองเฟิงหลีถูกจัดวางเป็นอย่างดี ฉะนั้นผู้บริหารระดับสูงทุกคนเลยอาศัยอยู่ในโซนเดียวกัน ที่นั่นเป็นสถานที่ที่มีระบบป้องกันสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ตอนนี้กลับเกิดเรื่องร้ายเพราะคนใน ติ๊ดติ๊ดติ๊ดอุปกรณ์สื่อสารสั่นสะเทือนอีกครั้ง คราวนี้ฉินเฟิงกดรับสายโดยตรง ผมกลับมาแล้ว สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง น้ำเสียงของฉินเฟิงไม่ต่างจากคลื่นสึนามิที่พร้อมจะซัดชายฝั่งได้ทุกเมื่อ จากการเฝ้าระวังดูเหมือนว่าพวกเขากำลังโต้เถียงกันอยู่ ตอนนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ดีมากจับตาดูต่อไป ฉินเฟิงวางสายเปิดใช้งานรูนมืดปกคลุมตนเองไปหลีที่ติดตามเขามาก็เช่นกัน ขณะเดียวกันเหนือศีรษะเบื้องบน ภายในเมืองลอยฟ้าซูซิงฝูเฝ้ามองหน้าจออย่างใกล้ชิด แม้เขาจะรู้ว่าฉินเฟิงกลับมาแล้ว แต่ทำได้แค่เพียงติดต่อไปมิได้มองหาตำแหน่ง เนื่องจากพลังทางเทคโนโลยีของเมืองลอยฟ้ายังไม่สามารถตรวจหาฉินเฟิงในสภาวะลอบเร้นตัวตนได้ มิฉะนั้นเมืองลอยฟ้าคงไม่ถูกฉินเฟิงตีแตกตั้งแต่แรก ดังนั้นสิ่งที่ซูซิงฝูต้องทำในตอนนี้ก็คือ การเฝ้าสังเกตศัตรู หากได้รับคำสั่งจากฉินเฟิงก็พร้อมโจมตีทุกเมื่อ เพียงแต่เกรงว่าหากยิงออกไปมันอาจเป็นการทำร้ายคนของฝ่ายตนเองเช่นกัน ฉินเฟิงว่องไวเป็นอย่างมาก เขาผสานเข้ากับความมืดมิดเดินทางมาถึงคฤหาสน์ของวังเฉิน วิลล่าที่สร้างขึ้นที่นี่มีพื้นที่ไม่น้อยทว่าตั้งแต่ยามเฝ้าประตู ไล่จนมาถึงข้างในวิลล่าทั้งหมดได้กลายเป็นศพไปแล้ว ฆาตกรไม่คิดแม้จะปกปิดมันบุกเข้าทางประตูหน้าอย่างผ่าเผย ฉินเฟิงเดินเข้าไปในวิลล่าอย่างรวดเร็ว ชั่วเวลานี้วังเฉินถูกกดลงกับพื้นในฐานะมือปืน เขาไม่มีเวลาแม้จะได้หยิบอาวุธตนออกมาก็ถูกอีกฝ่ายเข้าคุมตัวได้เสียก่อน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะศัตรูของเขาคือผู้ใช้พลังเลเวล C เทียนหยานแห่งกลุ่มฮงรี หลังจากเร่งเดินทางมาหลายวันในที่สุด เขาก็มาถึงเฟิงหลีทำกระทั่งติดสินบนสมาชิกระดับกลางของเฟิงหลี เพื่อซื้อข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสุดท้ายเลือกวังเฉินเป็นเป้าหมาย แน่นอนที่เลือกวังเฉินเป็นเพราะคนที่ถูกติดสินบนเสนอมาเซาเซียงไอ้ลูกสำส่อนถ้าไม่ใช่ เพราะท่านประธานช่วยเอาไว้แกคงตายในเมืองฮานไปตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้กลับทรยศเฟิงหลี ไอ้สุนัขเลี้ยงไม่เชื่อง สารเลวไอ้คนขี้ขลาด วังเฉินก่นด่าสาปแช่ง เซาเซียงผู้นี้คือชายหนุ่มที่ฉินเฟิงพากลับมาด้วยจากเมืองฮานในตอนแรก เดิมเป็นคนธรรมดามิได้มีสถานะใด แต่ต่อมาถูกแต่งตั้งให้เป็นนายพลหน่วยรักษาการภายนอกของสถานชุมชนเฟิงหลี แต่ตอนนี้เขากลับเลือกทรยศฉินเฟิง ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฉินเฟิงเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ เพียงแต่เขารู้สึกไม่พอใจกับสถานะของตนเองในปัจจุบัน วังเฉินหยุดพล่ามไร้สาระเถอะในบรรดาคนที่เข้าร่วมกับเฟิงหลีตั้งแต่แรกฉันคือคนที่ลำบากที่สุด ฉันทำได้แค่เฝ้ายามอยู่บนหอคอยรักษาการภายนอก ขณะที่แกกินดื่มอย่างดีในสถานชุมชน มีใครเคยเห็นใจฉันบ้างไหม มากกว่า1 ปีหรืออาจกล่าวว่าใช้เวลาไม่กี่เดือน สถานชุมชนที่ตนเข้าร่วมมาตั้งแต่ต้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตอนนี้พอสถานชุมชนกลายเป็นเมือง ทุกคนต่างก้าวหน้า แต่ฉันกลับไม่ได้รับตำแหน่งที่ครอบครองอิทธิพลอย่างแท้จริง ผู้บัญชาการกองร้อยบ้าอะไรบิดาไม่รับ ดวงตาของเซาเซียงเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ ผสานกับความไม่พอใจในเฟิงหลีนำมาซึ่งความเกลียดชังในทุกสิ่ง ในช่วง1 ปีที่ผ่านมา จากเดิมเป็นผู้ใช้พลังในเลเวล F ปัจจุบันเซาเซียงสามารถก้าวขึ้นมาถึงเลเวล E3 ได้แล้ว วังเฉินรู้ดีว่าที่ผ่านมาเซาเซียงเริ่มทำตัวมีปัญหา ก่อนหน้านี้เขาก็ระแคะระคายเล็กน้อยแล้ว จึงคอยจับตาดูเส้าเซี่ยงแทบตลอดเวลา แต่สุดท้ายอีกฝ่ายก็ก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ไม่อาจให้อภัยจนได้ เขากับเส้าเซี่ยงเข้าร่วมกับเฟิงหลีมาด้วยกันตั้งแต่ต้น ความแข็งแกร่งของเส้าเซี่ยงตอนแรกเป็นแค่เลเวล F เท่านั้น ทว่าแม้ต่ำต้อยแต่ก็ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นนายพล เซาเซียงยามนั้นตระหนักดีว่าตนเองกำลังติดตามเจ้านายซึ่งมีอนาคตไร้ขีดจำกัด แต่ยามพบปะเขากลับพร่ำบ่นว่ารู้สึกไม่มีความสุขและพูดว่าวังเฉินโชคดีกว่าตนเสมอ จนท้ายที่สุดนั่นได้กลายมาเป็นข้ออ้างในความไม่พอใจของเซาเซียง สิ่งนี้ทำให้วังเฉินรู้สึกว่ามันช่างไร้สาระ ความสำเร็จของผู้ใช้พลังมันขึ้นอยู่กับว่านายมีความสามารถแค่ไหนทำผลงานได้มากเท่าไหร่ แต่นายดันตั้งใจไม่มาก พอฝึกไม่หนัก พอถึงเวลาก็เลยมาโทษคนอื่นว่าไม่ได้มอบตำแหน่งที่ดีให้เนี่ยนะ ผายลมบิดาไม่ได้มีพรสวรรค์แบบแกฉันตั้งใจทุ่มเทอย่างหนักเหมือนกัน แต่มันไม่เห็นจะได้ผลเลย ไอ้คำพูดที่ว่าสวรรค์มักตอบแทนแก่ผู้หมั่นเพียรทั้งหมดมีไว้ใช้กับคนโง่เท่านั้น เซาเซียงคำรามเดือด สิ่งที่เรียกกันว่าพรสวรรค์หรืออีกแบบหนึ่งว่าโชค หากโชคร้ายตลอดชีวิตทุ่มเทไปเท่าไหร่มันก็แค่นั้น มิใช่ว่าหากเพียรพยายามอย่างหนักแล้ว ทุกคนจะสามารถทำสิ่งที่ตนหวังได้ ระยำเถอะหยุดผายลมสักทีแล้วลองเปิดตากว้างๆมองมาที่ฉัน ฉันมีพรสวรรค์ซะที่ไหนกันที่มาได้ขนาดนี้เพราะทุ่มเทต่างหาก แต่ตอนนี้นายกลับโทษสวรรค์ทุยสายหัวออกไปจากที่นี่ซะไอ้คนตาขาวสัน หลังยาวแต่ดันอยากได้ดี ฝันเถอะ วังเฉินด่ากราด เชื่อไหมว่าฉันฆ่าแกได้ฆ่าก็ฆ่าสิวะ เข้ามาเลยฆ่าเลยสิ ต่างฝ่ายต่างถลึงมองใส่กัน โต้เถียงไปไปมามาไม่มีที่สิ้นสุด จนความอดทนของเทียนหยานมาถึงขีดจำกัด หุบปาก แรงกดดันอันยิ่งใหญ่ของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล C ส่งผลให้ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E ตรงหน้า กับมือปืนอย่างวังเฉินในเลเวล D1 ถูกกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ชื่อวังเฉินใช่ไหม ฉันจะให้โอกาสแกอีกสักครั้ง เอาบัตรหยกสุสานเทพสงครามออกมา แล้วนำทางพวกเราไปยังวิหารเทพสงคราม ช่วยฉันตามหาของบางอย่าง ไม่งั้น ฉันจะฆ่าแกซะเดี๋ยวนี้ เซาเซี่ยงกล่าวทันที ท่านเทียนวังเฉินคนนี้ปากมาก ทำไมเราไม่ฆ่าเขาซะเลยแล้วไปหาคนอื่นแทน ผมทราบมาว่านางผู้หญิงหลิวที่เป็นคนดูแลคลังสินค้าก็มีบัตรเทพสงครามเหมือนกัน ถ้าเธอไม่ยอมก็ฆ่าซะแล้ว พวกเราไปหาซูซิงฝูก็ได้เจ้าหมอนั่นเป็นถึงรองเจ้าเมืองมีบัตรหยกเหมือนกัน หน้าผากของเทียนหยานเริ่มยับย่น เห็นได้ชัดว่าเขารังเกียจการกระทำของเซาเซี่ยง ในความคิดของเขาไอ้เรื่องคนจะตายมากหรือน้อยมันไม่สำคัญ แต่การไม่เร่งบรรลุภารกิจในทันทีนี่สิปัญหา ตอนนี้เซาเซี่ยงพาเขามาหาวังเฉินก่อนเป็นคนแรก มิใช่เพราะวังเฉินเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุด แต่มันเป็นเพราะเซาเซี่ยงเกลียดชังวังเฉินมากที่สุด หุบปากซะ เทียนหยานตำหนิอีกครั้งไม่สนใจคำยั่วยุของเซาเซี่ยง แรงกดดันที่ปลดปล่อยออกมาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยกล่าวข่มขู่ว่า ถ้าอยากให้เฟิงหลีเกิดการสูญเสียน้อยที่สุด แกก็ควรทำตามอย่างเชื่อฟัง เลิกทะเลาะไร้สาระกันสักที คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่ากำลังโดนถ่วงเวลา อยากจะใช้เมืองลอยฟ้าโจมตีฉันละสิใช่ไหม แต่ขอบอกว่าเปล่าประโยชน์ เพราะตอนนี้แกกับฉันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ถ้าถูกยิงคงตายด้วยกัน คิ้วของวังเฉินกระตุกกู้เห็นได้ชัดว่าจุดประสงค์ที่เขาทะเลาะกับเซาเซี่ยง ถูกเปิดโปงอย่างง่ายดายโดยผู้ใช้พลังเลเวล C คนนี้ ตอนที่ 564 สถานการณ์พลิกผัน วังเฉินคิดถ่วงเวลาจริงๆ แต่จุดประสงค์ของเขาไม่ใช่แค่เมืองลอยฟ้า เทียนหยานคล้ายล่วงรู้ถึงความคิดอีกฝ่าย กล่าวอีกครั้ง ส่วนเรื่องผู้การรัฐของแกเลิกหวังไปได้เลย ไม่เคยได้ยินวลีที่ว่าบ่อน้ำไกลไม่อาจดับกระหายหรือไง อย่างไรก็ตามหลังคำสุดท้ายของประโยคตกลง น้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความสงสัยก็เอ่ยสวนกลับมา จะใช่หรอ เสียงนี้ไม่ได้มาจากวังเฉินอีกอย่าง การตั้งคำถามกวนๆแบบนี้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ หากมาจากเซาเซี่ยง คาดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่สามในที่แห่งนี้ เส้นสมองของเซาเซี่ยงเขแมงเกรง หัวใจเต้นระรัวราวกับตกลงไปในหุบเหวลึก บังเกิดความรู้สึกอื้ออึงแข้งขาอ่อนเปลี้ยไร้กำลัง เขาสะบัดหน้าขึ้นทันใดทว่าภายใต้ความตื่นตระหนก กลับไม่พบเห็นผู้ใด ใครกัน เทียนหยานเองก็ตกใจไม่น้อย เพราะภายใต้การรับรู้ของเขา มันไม่มีใครอยู่เลย หากเสียงนี้ไม่ได้หูแว่วไปเองก็มีเพียงความเป็นไปได้เดียว นั่นคือทักษะในการลอบเร้นของอีกฝ่าย แข็งแกร่งกว่าตัวเขา ทันทีที่ความคิดนี้ปรากฏขึ้นเทียนหยานรู้สึกเย็นสันหลังว่า วินาทีต่อมาฝ่ามือหนึ่งได้ประทับลงบนแผ่นหลังเขา เทียนหยานตะลึงงัน เขาหันขวับไปอย่างแรง แต่หางตาเห็นแค่เพียงผิวหนังช่วงแก้มที่ยังดูอ่อนวัย จากนั้นพลังมหาศาลก็ถูกส่งออกจากฝ่ามือ ร่างของฉินเฟิงไม่ทราบมายืนอยู่ข้างกายวังเฉินตั้งแต่เมื่อไหร่ ขณะเดียวกันเทียนหยานที่กำลังกดดันวังเฉิน ถูกฝ่ามือของฉินเฟิงระเบิดปลิวออกไป โครม เทียนหยานปลิวกระแทกเข้ากับผนังของวิลล่า ผนังวิลล่าทำจากวัสดุพิเศษมันเลยไม่ยุบ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นภาพจิตรกรรมบอฝาผนัง เครื่องประดับตกแต่งทั้งหมดต่างร่วงกราว ตกกระจัดกระจายลงกับพื้นส่งเสียงดัง ออก เทียนหยานกระอักเลือดออกมา เมื่อครู่ฉินเฟิงใช้กำลังภายในเพียง 1% เท่านั้น แต่ 1% ที่ว่ามันเทียบเท่ากับสระน้ำกำลังภายในกว่า 9 สระ ดังนั้นสามารถตบเทียนหยานม้วนกลิ้งได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใด ตอนนี้ผมขอถามกลับบ้าง คุณยังรู้สึกว่าบ่อน้ำที่อยู่ห่างไกลยังไม่สามารถดับกระหายได้อีกหรือเปล่า น้ำเสียงของฉินเฟิงราวกับเสียงกระซิบของปีศาจร้าย เทียนหยานฝืนยืนอย่างยากลำบาก เร่งใช้กำลังภายในตนสลายมวลอากาศที่กำลังอาละวาดในกายเขา ความเจ็บปวดเล่นเอาหน้าผากของเขาท่วมไปด้วยเหงื่อเย็น แกเป็นใครกัน เทียนหยันเงยหน้าถาม ฉินเฟิงกล่าว ผมไม่ได้ตีหัวคุณสักหน่อย ฉะนั้นน่าจะยังไม่เลอะเลือนนะ คุณไม่รู้จริงๆหรอว่าผมเป็นใคร เมื่อกี้ยังพูดถึงอยู่เลย เทียนหยานเพ่งมองใบหน้าอ่อนเยาว์ของฉินเฟิง ความคิดหนึ่งว่าผ่านเข้ามา ฉินเฟิงแกคือฉินเฟิงไม่ใช่ว่าแก ตายไปแล้วหรือไม่ก็ติดอยู่ในเขตแดนลับใช่ไหม ฮีฮีฉินเฟิงแทรกคำพลางแสยยิ้ม เมื่อผู้แข็งแกร่งที่สุดปรากฏกาย เศร้าเซี่ยงคุกเข่าลงกับพื้นทันที ไม่ทราบเป็นเพราะเขาต้องการอ้อนวอนขอฉินเฟิงยกโทษ หรือเป็นเพราะหวาดกลัวจนไร้เรี่ยวแรงกันแน่ ลูกพี่ลูกพี่ผมผิดไปแล้ว แต่คุณก็เห็นว่าผมได้รับความไม่เป็นธรรม ทั้งที่ตั้งใจทำงานและฝึกฝนอย่างหนัก ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้เป็นเขาที่ขู่ผมเป็นเขา เศร้าเซียงเร่งอธิบายน้ำตานองหน้าน้ำมูกหยดย้อยคุกเข่าหมอบกรานกอดขาฉินเฟิง กระดิกหางร้องขอความเมตตาราวสุนัข อย่างไรก็ตามห้วงอารมณ์ของฉินเฟิงมิได้ถูกสั่นคลอนแต่อย่างใด มันนิ่งสงบสีหน้าว่างเปล่า มีดกษัตริย์ครามปรากฏขึ้นในมือฉินเฟิง ตวัดลงลวกๆมันรวดเร็วจนแทบมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวใด ประกายแสงบางอย่างเฉือนผ่านลำคอขอเศร้าเซี่ยงในพริบตา ไร้ซึ่งสรรพเสียงกระทั่งสายตา ฉินเฟิงยังไม่แม้จะเหลียวมอง หากไม่ใช่เพราะฉินเฟิงคนอย่างเศร้าเซี่ยงคงตายในเมืองฮานไปแล้ว อีกฝ่ายติดตามฉินเฟิงมาเพียง1 ปี แต่กลับสามารถก้าวไปถึงเลเวล E3 ได้มาก ขนาดนี้ยังไม่พอใจอีกหรือ หากเขาตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักอนาคตยังอีกยาวไกลค่อยๆส่งเสริมความแข็งแกร่งไปเรื่อยๆ เฝ้ารอจนกว่าฉินเฟิงก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ถึงเวลานั้นใครที่ติดตามเขาผลลัพธ์ย่อมไม่เลวร้ายแน่นอน แม้ทุกคนจะรู้เรื่องนี้ดี แต่จะมีสักกี่คนกันที่สามารถตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างหนัก โดยไม่เกิดความริษยา สีหน้าของเศร้าเซี่ยงกลายเป็นแข็งค้าง จากนั้นศีรษะของเขาก็เริ่มร่วงไปตามแรงโน้มถ่วงตกลงกับพื้น เลือดไม่ทะลักออกมาสักหยดเดียว รอยตัดถูกเปลวเพลิงสีแดงอมม่วงเผาปิดรูสนิท เมื่อเห็นฉินเฟิงสังหารเศร้าเซี่ยงอย่างไม่ลังเล คู่ดวงตาของเทียนหยานก็หดวูบลง ชายคนนี้ไม่ให้โอกาสผู้ใต้บังคับบัญชาได้แก้ตัวแม้แต่นิดเดียว การจะทำเช่นนี้ได้จำต้องมีหัวใจแกร่งดั่งหินผา อย่างน้อยในแง่ของการตัดสินใจไม่มีช่องโหว่ใดๆ ยิ่งไม่กว่านั้นเพียงฝ่ามือเดียว เทียนหยานก็ตระหนักได้ทันทีว่าตนเองมิใช่คู่ต่อสู้ของฉินเฟิง ตบออกด้วยฝ่ามืออย่างสบายๆ แต่กลับทำร้ายเขาบาดเจ็บสาหัส แล้วแบบนี้จะสู้กันได้ยังไง หนีเราต้องหนี เทียนหยานคิดหมุนไปอีกทางดีดผึงหนีไปอย่างไม่ลังเล น้ำเสียงเย็นชาของฉินเฟิงดังสะท้อนไล่หลัง คิดหนีเอาตอนนี้มันจะไม่สายไปหน่อยหรอ เห็นว่าที่นี่เป็นสถานที่จะมาก็มา จะไปก็ไปหรือไง ช่วงท่อนหลังๆของประโยคแฝงไว้ด้วยความโกรธเกรี้ยว แม้ตนจะสังหารเศร้าเซี่ยงอย่างไม่ลังเล แต่เวลานี้ฉินเฟิงรู้สึกโกรธมาก เพราะถึงเศร้าเซี่ยงจะไม่พอใจเฟิงหลี แต่หากเทียนหยานไม่ปรากฏตัวเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นหรอ พวกพนักงานบางคนที่หลบหนีไปช่วงแรกๆด้วย ตอนนั้นคงถูกใครบางเป่าหูเหมือนกัน การกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากการกระตุกหนวดเสือของฉินเฟิง อภัยให้ไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ออกด้วยเทคนิคก้าวมังกร ฉินเฟิงอาศัยพละกำลังกายอันแข็งแกร่งพริบตาเดียวมาโผล่นอกวิลล่า แม้เทียนหยานจะทุ่มออกด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มี แต่ผ่านไปแค่7 วินาที หรือเป็นเวลาเดียวกันกับที่คำพูดของฉินเฟิงตกลง พลังมหาศาลก็ถูกส่งออกมาอีกครั้ง คราวนี้เทียนหยานเรียกโล่ปราณกำลังภายในออกมาเตรียมไว้ล่วงหน้า เนื่องจากเขาได้มาเหยียบเลเวล 4 แล้ว ดังนั้นปราณกำลังภายในจับตัวกันหนาแน่นอย่างหาที่ใดเปรียบ ทว่าภายใต้การโจมตีของฉินเฟิงมันกลับไร้ซึ่งอำนาจจะต้านทาน เพลง โล่ปราณกำลังภายในถูกทุบทำลายโดยตรง ฉินเฟิงเหยียบลงบนต้นขาของเทียนหยาน ตูม แต่ผ่าน อาร์คก่อนที่เทียนหยานจะเข้าไปในวิลล่าของวังเฉิน เจ้าตัวยังใช้กำลังภายในปกคลุมพื้นที่นี้เอาไว้ทำให้ไม่อาจมีเสียงใดเล็ดลอดออกไป แต่ตอนนี้เมื่อเทียนหยานต้องการหลบหนี เขาจะไปมัวสนใจเรื่องปกคลุมกำลังภายในอยู่ได้ยังไง เสียงกรีดร้องน่าเวทนาดังขึ้นปลุกผู้คนที่พักอาศัยในโซนชั้นสูงของเฟิงหลีกันทั่วหน้า หลายคนวิ่งออกมาจากวิลล่าในไม่กี่อึดใจ อย่างไรก็ตามหลังจากพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด หยุดฝีเท้ากระทันหัน บังเกิดความประหลาดใจตื่นเต้น ไม่สบายใจแตกต่างกันไปสะท้อนในแววตา ฉินเฟิงเจ้าเมืองเฟิงหลีประธานกลุ่มเฟิงหลีได้กลับมาแล้ว ตูม อีกเท้าย่ำลงขาอีกข้างของเทียนหยาน ทั้งเนื้อทั้งกระดูกแหลกเป็นเสี่ยงเสี่ยงอาร์คกำลังภายในของเทียนหยานพลุ่งพล่าน ระเบิดกระบวนท่าวรยุทธ์ร้ายกาจ คล้ายคนถึงฆาตพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าฉินเฟิงกระบวนท่าวรยุทธ์เหล่านี้กำลังภายในเหล่านี้ล้วนกลายเป็นสิ่งไร้ค่า อ่อนแอเกินไปแกมันช่างอ่อนแอไปกินดีหมี หัวใจเสือที่ไหนมาถึงกล้าบุกเฟิงหลีของฉัน ขณะกล่าวฉินเฟิงกระทืบเท้าลงอีกสองครั้ง คราวนี้สองแขนของเทียนหยานถูกบดบี้เหลืองเพียงลำตัวที่ยังดีอยู่ หัวใจของเทียนหยานฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัว เขามองฉินเฟิงไม่ต่างไปจากปีศาจ ไม่มีความคิดที่จะต่อต้านหรือหลบหนีอีกต่อไป ประธานฉินนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดแค่เรื่องเข้าใจผิด 5. ฉินเฟิงหัวเราะแต่เสียงหัวเราะนี้กลับแฝงไปด้วยเจตนาประชดถากถาง เข้าใจผิดงั้นหรอ แค่ความเข้าใจผิด แต่แกกลับบุกมาในเฟิงหลีของฉันสังหารไปมากกว่า10ชีวิต ทั้งยังเหยียบหัวผู้บริหารระดับสูง ทำถึงขนาดนี้ยังเรียกว่าเข้าใจผิดได้อีกหรอ ฉินเฟิงไม่เสียเวลาอีกต่อไปยื่นเท้ามาเหนืออกศัตรู ตราบใดที่เท้านี้ย่ำลงเทียนหยานคงตายอย่างไม่ต้องสงสัย